เอาลาบหมู พูดสิคะลาบหมู ลาบหมูข้าวเหนียวเอาผักอันไหนคะผักอันนี้ก็ได้ กินผักด้วย กินผักด้วย เอาต้นหอมไหม
เหลือ
หอมไหม หอมค่ะ ผักปังนี่น้องหนูนะเนี่ยอ่ะกินดูสิ เอาไม่เอาลูกระวังโดนมือนั่งดีๆนั่งดีๆมาให้นั่งดีๆอ่ะโอเค โอ้ย อร่อยป้าลาบหมูเนี่ยอร่อยไหม อ่ะเอาผัก กินข้าวกับลาบหมูกับหนูไหมคะเช้านี้ค่ะ พูดสิคะ
Ja.
เอามาโอเคโอเค กินผัก ด้วยค่ะ
Jag vet inte.
นอนเพิ่งตื่น
Jag kollar Sverige.
กินผักด้วยค่ะ เอามะเขือเทศด้วยไหมคะ อ่ะมะเขือเทศ
Ettan.
ไม่ยาก
อ๋อโอเค เอาอีกเอาอีกเอาอีก
Ryssarna gjorde mål.
ใบหอมใบอะไรไหม ใบหอมบ้านเขาไหมคะ
Finland.
อ่ะอ่ะ โอ้ยช่างมันช่างมันเอาในจานใหม่อ่ะ
Jag stannar.
โอเคค่ะ
Ja.
พูดสิคะ
De körde ju...
ใบอันนี้หอมไหมคะ
Sverige körde en hemmamatch. Fan också en hemmamatch och sen genom resten i Finland.
หอม กิน ปาก
Jag kan inte Sverige åka. Förr i tiden körde de ju alla matcher i Finland och samma sak som svenska cupen.
เก่ง ค่ะลูกเก่ง ผักชี
Men vi gav ingen publik som sagt.
ใบหอมป้อมแม่ผักหอมป้อมบ้านเฮาแม่ ผักหอมป้อมบ้านเฮาภาษาไทยซื้ออย่างนูล่ะ
Ja, nej, jag var på Stureby en sväng och sen var jag nere på...
ผักชีลาวบ่ผักชีไทยบ่ผักชี ฝรั่งบ่
ซีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง
Nej, jag var hemma bara.
ผักชีฝรั่งไหม โอ้ยเฒ่ามากก็ลืมไปทุทิพทั่วเดียนเลย
Ja, jag var hemma.
ผักชี ฝรั่ง ลาบหมูหอมใช่ไหมลูกหอม
Jag gick och la mig sen.
หอม กับลาบหมูเอาผักไหมเนี่ย เอาผักด้วย
Va?
ผักด้วย
ผักชีฝรั่งบ่แม่นหอมเปรย์ติ
Nina och Laura som sagt.
ก็ยังว่ามาอยู่เมืองนอกหรือมันซื้อผักหอมป้อมบ้านเขานั่นแหละ
Ja.
อย่าสิว่าเถอะเด้อ ผู้ใด ก็ได้
Nina lagar mat.
หอมเปรย์หอมเปรย์ผักชี ฝรั่ง
Ja, det undrar jag också. Jag satt och tänkte på det tidigare också.
ผักชีผักชีจีน
Att de är otroligt jävla fula deras mattor.
อ่ะมันหล่นอ่ะ
แปลกคำว่าหอมเปรย์มันคือผักชีจีนได้ติ
De är jättesnygga.
อะไรนะคะเอาตอมอดด้วยไหมอ่ะ
Ser ut som en jävla fågelholk eller någonting.
เนี่ยเอามาเอาตอมอดใส่กิ้มกับน้ำปลาหมูนี่อร่อยนะ โอเคนะ
Jag vet, men jag har kollat.
เอาผักด้วย เอาผั
Det finns för fan inte en kryssning på helgerna alltså.
กกับลาบหมู ด้วย
Up,
Allting är avbokat.
I.
ตะกูก้า
Ja, det är helt fullbokat alltså.
โอเค
Jag ska ju kolla, åka på Ninas födelsedag
กินเอง ตาดำปื้อๆอยู่ค่อย
hon fyller 25 och åka på fredag.
โอ้ โอ้ ปูเนาะ
Det finns ingenting. Jag kollade på 2
อืม
Jag funderar på om man ska åka Birka istället. Det är så jävla dyrt men
กินแตงที่ดอกกิจครูเขาไม่
det är schysstare liksom.
ให้
Det är aldrig inga tölpar och
เด็กน้อย อยู่ ดอกกิจ ครูเขาบ่ให้มีผักกินขึ้นบ้านเขาไงโรงเรียนน่ะเนาะ เขาก็บ่ให้
det finns inte någon jävla blatte kommer.
ลูกให้เด็กน้อยกินผัก เขาให้กินแต่เนื้อปกติอาหารเด็กน้อย บ่
Nej, det är inte så att de går och tar en i röven liksom som de på
อ่ะกิน ห้ามลืมผักนะลูกหนูต้องกินผักเข้าใจ เปล่า
Silja har ju värsta varit med.
อ่ะเอาอีกคำเอาอีกคำ
Men
หอมอ่ะโอเค
Viking var okej faktiskt sist, men
อ่ะกินเองไป ลาบหมูแซ่บแซ่บพี่ น้องเอ้ย
nej, jag måste minne.
มาม่าจะกินข้าวให้ป้าป้านานาดู อืมอร่อยค่ะ
Då jag slipper hota folk.
อืม อร่อยไหมลูก อืมอร่อย
Ja, det kan vara dega.
ขอบพระคุณขอบพระคุณสำหรับคำอวยพรทุกๆคำอวยพรค่ะขอบพระคุณกัน
Mm.
ขอบพระคุณสำหรับคำอวยพรนะหนูนาเมื่อวานนี้ค่ะอย่าทำอย่างนี้ มันเหมือนหมู
Nej,
ขอบพระคุณขอบพระคุณยังไงคะขอบพระคุณค่ะ Happy birthday ป้าป้านานา
jag skulle lämna till.
Happy birthday น้องหนูนาเยอะมากเลยเมื่อวานนี้อ่ะขอบคุณค่ะก่อน
Nej, det är
ขอบคุณค่ะก่อนนะลูกเนาะ เร็ว
fattig månad, Della fyller år.
ขอบคุณค่ะ <laughs> เขาไม่ให้ยกมือแบบนั้นนะเขายกมือแบมือออกค่ะแบมืออย่างนี้มาป้าสอนขอบคุณค่ะก้มหัวลงค่ะก้มหัวลงก้มหัวลงขอบคุณค่ะ
Jimmy fyller år. Skitskog.
<laughs> โอเคโอเคอย่าทะลึ่งไม่เอาไม่ชอบทะลึ่งอ่ะกินลาบหมูต่อ
Ska åka Danne Värme.
อืม
Ja, lägger mjukisbrallor ner.
ผักเอาใส่หมู ด้วย
Det kan man göra resten av dagen också.
ไปเมืองไทยไหม เอาอะไรอ่ะ
ภาษาไทย
ฮะ อะไรนะ
ภาษาไทย
ภาษาไทย ภาษา ไทยเพราะ
Ja, jag ska ut och lämna.
ที่สุดในโลกพูดสิ
Det spöregnar ute, vet du.
ลูก อ่ะ ภาษาไทยเพราะที่สุดในโลกพูดสิคะภาษาไทย พูดสิคะภาษาไทย
Nej, jag ska inte.
พูดตามหมามาภาษาไทย
Jag har gått ut och
เพราะที่สุดไพเราะเพราะ
kolla sport och
เพราะ
jag inte balla.
เพราะ ที่สุดในโลก นะพูดสิคะภาษาไทย
ภาษาไทย
เพราะที่สุดในโล
Har du snackat med Danne
กค่ะ
ภาษาไทย
förresten? Eller? Nej, men det är ju Danne
ลาบหมู
vi skulle åkt till, egentligen.
ลาบหมู ข้าว เหนียว
Vi får sitta där ute i skogen.
ใช่ไหม
Mm, jätteroligt. Nej.
ลาบหมูข้าวเหนียวอ่ะ ลาบ หมูข้าวเหนียว
Jag snackade med Danne och ring mig sen, hej då.
อ่ำคำนี้คำใหญ่อ่ำ คำนี้คำใหญ่ด้วย
Fuck you!
ภาษาอังกฤษครับ
อ่ะคำนี้คำใหญ่ด้วย ป๊าป๊าพูดกับใคร ที่รัก Who you talk to? Who you talk to?
Your best friend.
สลิงกันงั้นเหรอ ฮะ <laughs> ยกฮอตทหาร I don't like him. Okay.
You wanna come? I say no.
No. Good. หมู่อันเดียดสิมาหาอยู่บ้าน <laughs> เพิ่นเลยด่าหมู่เพิ่นข่อยบ่มัก เล้าพ่อใหญ่อันนั้นน่ะ พ่อใหญ่ที่สิมาเนี่ยเออดีแล้วที่ผัวด่าซั่น เป็นหมู่กันนั่นล่ะค่ะก็เว้ากันธรรมดา
Är du bakis?
แห้งหน้าล่าแห้ง โอ้กินข้าวเยอะจังเลยกินกับหนูนาไหมคะ ป๊าป๊ากินไหม
Ja.
ที่รักเอาผักให้ไอหน่อยดิน่ะ นั่นน่ะไทย
Kappa, kappa.
vegetable เนี่ยนั่นโย อีกอันหนึ่งเนาะ another one โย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 โอเค อ่ะอ่ะปะ อืม อืม
Jag såg inte.
นี่ป้าเนี่ยที่หนูบอกว่าหอมหอม ก็ไปดิมันหอม ล้างแล้วแหละมาม่าล้างแล้วเข้าในอันนี้มันแล้ว ล้างเสร็จก็เอาเข้าในห่อมันไว้ ผัก ผักอย่าให้มันอยู่โดนเอาห่อใส่กระดาษใสๆนะคะ มันจะอยู่ได้โดนนะเขาในตู้เย็นเขา ผักหอมป้อม เอาปากอยู่ไหนวะ <laughs> โอเคเคี้ยว โอเค ไม่เอาใช่ไหม ไม่เอาก็ไม่เอาอ่ะไม่เอาก็ไม่กิน อุ้ยยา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 แกทำแบบนั้นแก
Vad är det här?
ส้มผัก
ผัด ส้มผัดpappa.
ส้มผัก
Som patt.
ส้มผักเม็ดอันเดียว
You forget onion in this salad.
เออ
Vad jag tar mycket pappa.
ป้าป้าจะกินลาบหมูค่ะ
Men pappa tar inte mycket.
บ๊ายบายค่ะ
Men kan jag då? Kan